ช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโครงการดีๆค่ะเจ้ชื่อว่า
ค่ะ
Food for fighters
ใช่แล้ว
ข้าวเพื่อหมอนั่นเองค่ะ
ค่ะก็เป็นโครงการดีๆนะคะที่เขาบอกว่าร้านอาหารแห่งหนึ่งจะจัดตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยส่งต่ออาหารให้กับทีมแพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆที่เป็นด่านหน้าที่กำลังไปสู้รบกับโควิด -19 อยู่ในตอนนี้แล้วก็เป็นการพยุงรายได้ให้กับร้านอาหารในช่วงยามวิกฤตแบบนี้ด้วยคุณผู้ชมไปดูรายละเอียดกันค่ะ ร้านอาหารหลายแห่งเลยคุณผู้ชมตอนนี้ได้รับผลกระทบไม่ต่างกันเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นสำหรับร้านครัวชื่นใจเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการส่งต่อกำลังใจให้กับหมอพยาบาลด้วยมื้ออร่อยภายใต้โครงการ Food for fighters นะคะข้าวเพื่อหมอโครงการบริจาคเพื่อนำเงินเนี่ยไปผลิตอาหารให้กับบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
ใช่ค่ะวันที่เราไปเก็บภาพคุณผู้ชมถือว่าเป็นครั้งที่ 6 นะคะที่ทางร้านเนี่ยลงแรงทำข้าวกล่องเลยโดยเมนูที่ทำก็คือปลาผัดขึ้นช่ายค่ะเจ้เนื้อปลาน่ะที่เป็นวัตถุดิบหลักนะก็ได้มาจากการที่ประชาชนเนี่ยบริจาคอยากจะร่วมแบ่งปัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งบรรดาพ่อครัวแม่ครัวและพนักงานเสิร์ฟเนี่ยก็ร่วมกันผลิตแล้วก็แพ็คอาหาร 50 กล่องนะคะ
ค่ะ
พร้อมข้อความที่สร้างกำลังใจแล้วก็ส่งมอบให้กับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ
ค่ะทางด้านของคุณพี่นางสาวสุรัตตาสร้อยประเสริฐนะผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการนี้บอกว่าโครงการข้าวเพื่อหมอเป็นการช่วยให้แพทย์ได้มีอาหารรับประทานอย่างเพียงพอรวมถึงยังทำให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ยมีรายได้หมุนเวียนในช่วงวิกฤตทีนี้ Food for fighters ข้าวเพื่อหมอเป็นโครงการที่ริเริ่มมาโดยพี่พันชนะวัฒนเสถียรก็ระดมเงินจากบริจาคเนี่ยแหละค่ะไปสนับสนุนซื้ออาหารสดแล้วก็ปรุงใหม่จากร้านเลยเข้าร่วมโครงการกว่า60 ร้านนะคะ
ค่ะ
ทำข้าวกล่องให้บุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเป้าหมายโครงการของเขาเนี่ย
ค่ะต้องการทำให้ได้ 3,000 กล่องต่อวันเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะขยายผลไปยังโรงพยาบาลทั่วประเทศค่ะอีกทั้งจะต่อยอดเป็นโครงการข้าวเพื่อคนตกงานต่อไปด้วยนะ
ใช่
เนื่องจากว่าวิกฤตครั้งนี้คุณผู้ชมยังมีคนอีกหลากหลายกลุ่มเลยได้รับผลกระทบจำนวนมากค่ะ
ก็ผู้ที่สนใจนะคุณผู้ชมนะคะสมทบทุนโครงการร่วมบริจาคสนับสนุนโครงการที่บัญชีออมทรัพย์นางสาวพันชนะวัฒนเสถียรเลขบัญชีที่เห็นหน้าจอเรียบร้อยนะคะ 003-291-6724 อันนี้เป็นของธนาคารกสิกรไทยสาขาสุขุมวิท 33 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Food for Fighter นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live หรือว่าติดตามทางช่องทางอื่นๆที่ง่ายมากๆ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ